คำเตือนหมอปลายพรายกระซิบเรื่องของภัยพิบัติโรคใหม่ที่จะเกิดขึ้น สวัสดีทุกท่านขอความกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบผ่าดวงเมืองสยองผ่ารายการไทยรัฐทอล์ก บทสัมภาษณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยหมอปลายได้ชี้แจงกรณีภาพถ่ายติดมนุษย์ต่างดาว คำเตือนที่คาดไม่ถึงเชื่อหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของภัยพิบัติและนักธุรกิจทุนสีเทาข่าวดังต่างๆและยังมีเรื่องของโรคใหม่ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่โควิดแต่เป็นโรคระบาดใหม่และจะหนักในช่วงเดือนพฤษภาคมสิงหาคมกันยายนต้องระวังระวังภัยพิบัติถามว่าหลังจากนี้ดวงเปลี่ยน ตามที่ท่านยมกระซิบมีอะไรที่เราต้องระวังหมอปลายกล่าวว่าสึนามิมีคำนี้ขึ้นมาเยอะขึ้นมาทีแต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่เปลี่ยนรอยเลื่อนไปเกิดที่อื่นที่คนน้อยอาจจะมีการเตือนภัยมันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผากเต็มไปหมด หลายครั้งเพราะฉะนั้นต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดนีเซียบาหลีอาจจะเที่ยวได้ แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งคำว่าแดนปลาดิบและตรงที่มีเป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็น ตรงนั้นจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยประทุใหญ่ที่กระทบได้ไกลถามต่อว่าอันนี้ตีความหมายได้ทั่วโลกแล้วประเทศไทยจะได้รับผลกระทบไหม หมอปลายกล่าวว่าอ่าวไทยไม่มีมีน้ำกระแทกเข้ามามีการสั่นสะเทือนมีการแจ้งเตือนการรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตายไม่ร้าวไม่พังเพราะภัยพิบัติเหล่านี้เราควรซ่อมเขื่อนอย่างแรกเขื่อนแตกหรือหมอปลายกล่าวว่ามันร้าวเยอะด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุง เตือนจังหวัดที่มีสอเสือท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือมีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยว และอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่คนที่มาบริหารประเทศคนใหม่เป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์การเลือกตั้ง สองพั ห้าร้อยหกสิบหก นับเป็นอีกสมรภูมิการเมืองที่เขี้ยวกล่ำเข้มข้นชิงไหวชิงพริบเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนที่จะนำพาประเทศเดินหน้าต่อโพลสำรวจความคิดเห็นหลากหลายสำนักก็แสดงผลความนิยมใครเป็นใครที่ประชาชนสนใจอยากเทคะแนนให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบและปฏิเสธไม่ได้ว่าความเชื่อความศรัทธาแบบฉบับสายมูก็ถูกหยิบยกออกมาสอดส่องการข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร หนึ่งในนักพยากรณ์ที่ให้ความเห็นภายใต้สโลแกนเป็นความเชื่อส่วนตัวอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสนักพยากรณ์และก็ได้ตรวจดวงดาวในทางโหราศาสตร์เพื่อวิเคราะห์การเมืองไทยแนวโน้มการเข้าวินสู่สภาจะเป็นค่ายไหนพรรคใดภาพรวมการเมืองนวัตกรรมการเมืองที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอาจารย์โอเล่กล่าวในการเริ่มต้นสนทนาภาษาดวงดาวว่าที่ต้องจับตาคือการพลิกผันในสิ่งที่เราไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนต้องใช้คำว่านวัตกรรมทางการเมืองว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจะมีการสลับขั้วกันอย่างโกลาหลนวัตกรรมการเมืองที่จะเกิดขึ้นจะมีสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นช่วงปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเมืองจะเข้มข้นเรื่องการสับเปลี่ยนขั้วกันอย่างชัดเจน สิ่งที่ไม่โดดเด่นก็จะโดดเด่นพลิกฟื้นกลับคืนมาอย่างเช่นบุคลากรบางกลุ่มกลุ่มการเมืองบางกลุ่มจะออกมาอยู่แนวหน้าการเลือกตั้งเข้มข้นถึงขนาดว่าคนที่จะมาบริหารประเทศคนใหม่เป็นอย่างไรผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งคนที่มีความสามารถและสร้างผลงานอย่างโดดเด่นแต่ให้ระวังเรื่องการจัดตั้งที่ไม่ลงตัวอาจจะทำให้กระบวนการความมุ่งหวังนั้นผิดพลาดได้แต่ไม่มีปัญหาเพราะมีอะไรที่รับมือได้อยู่แล้วสำหรับคณะรัฐบาลชุดใหม่นี้เคยบอกแล้วมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยักษินีทรงเสือตามความเชื่อของนักกษัตริย์อันนี้คือผู้หญิงจะมีบทบาททางการเมืองอย่างมากผู้หญิงจะมาบริหารจัดการโดดเด่นมากกว่าผู้ชายปีนี้ก็เช่นกันปีกระต่ายในทางนักกษัตริย์เทพธิดาทรงกระต่ายยิ่งดูเด่นเพราะปีที่แล้วเป็นปีของความเหน็ดเหนื่อยของผู้หญิงแต่ปีนี้ผู้หญิงจะโดดเด่นดังพระจันทร์ที่มีกระต่ายอยู่ข้างในที่เขาเปรียบเปยกันผู้หญิงจะโดดเด่นประสบความสำเร็จทางการเมืองในเส้นทางการเมืองอย่างมาก ย้อนคำทำนายโหรวารินทักดวงทักษิณยิ่งลักษณ์กลับไทยโหรวารินนั้นในอดีตรับราชการเป็นคุณครูในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยความสงบของพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่าเขาลำเนาไพรนายวารินจึงชอบที่จะนำบทสวดต่างๆมาท่องและศึกษาเล่าเรียนจนถึงขั้นลึกซึ้ง จนมีคนร่ำลือว่าแกกล้าเข้าสู่ฌานสมาธิชั้นสูง จากข้อมูลพบว่านายวารินมีเมตตาต่อบุคคลทั่วไปที่ศรัทธาที่ให้ทำนายทายทักดวงชะตาชีวิต การค้าขาย การเลื่อนขั้น ตำแหน่งผ่านหลวงปู่ฤาษีเทวารัน เทือกเขาหิมาลัยเป็นองค์ประทับ จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมายตั้งแต่ชั้นสูงสุด ลงมาถึงระดับนายกรัฐมนตรีทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน โหนวารินชี้โชคชะตาทำขยับเลือกตั้งลั่นดวงบิ๊กตู่ยังพุ่งแรงแซงทุกคนได้ไปต่อ และต้องทำหน้าที่คล้ายป๋าเปรมเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายวารินบัววิรัตเลิศ โหนคมช.ทำนายดวงเมืองว่าขณะนี้มองเห็นทุกอย่างเริ่มเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง เป็นไปตามครรลองปกติ แม้ว่าจะมีความวุ่นวายบ้าง เพราะกำลังจะเข้าสู่ประชาธิปไตยเต็มใบ อาจมีปัญหาเรื่องผู้คนบ้าง แต่เท่าที่ดูจะผ่านพ้นไปได้ ไม่มีอะไรหนักหนาเหมือนที่ผ่านมาสิ่งเหล่านี้ผ่านพ้นไปหมดแล้ว เมื่อถามว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์หรือไม่ นายวารินกล่าวว่าตนเคยบอกว่าจะมีการขยับไปบ้างนิดหน่อย จะให้ตรงเป๊ะคงเป็นไปไม่ได้ เพราะวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เขาตั้งกันไว้ แต่จริงๆแล้วต้องพิจารณาหลายองค์ประกอบโดยเฉพาะเรื่องกฎหมาย ในช่วงหนึ่งโหนวารินกล่าวว่าในรอบสองนี้จะไม่ราบรื่นเหมือน สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา เพราะหลายคนก็หลายความคิด จะให้สงบเหมือนที่ผ่านมาคงเป็นไปไม่ได้ แต่มันไม่รุนแรงบ้านเมืองยังสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ เมื่อถามถึงกรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะได้กลับมาหรือปิดประตูตาย นายวารินกล่าวว่า ถ้าจะกลับก็อีกนาน อย่างที่ตนเคยบอกแต่แรกว่า นายทักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์หรือใครหลายคนที่เคยมีหน้าที่ พอหมดหน้าที่ต้องออกจากผืนแผ่นดินนี้ไป เมื่อถามว่าตระกูลทักษิณชินวัตรมีอาถรรพ์กับประเทศไทยหรือไม่ นายวารินกล่าวว่าใครก็ตามที่ทำกรรมดี ผลดีจะปรากฏให้กับตระกูล ให้กับบุคคลผู้นั้น แต่ตระกูลใดที่สร้างกรรมเวรให้ชาติบ้านเมือง หรือทำให้เกิดความแตกแยก แตกความสามัคคีของบ้านเมือง ตระกูลนั้นต้องได้รับกรรมและหมดหน้าที่ไปเลย ทุกอย่างมาจากกรรม กรรมหนักตรงนี้จะตกทอดไปถึงลูกหลานด้วย เมื่อถามว่าประเทศไทยผ่านพ้นภัยพิบัติหรือไม่ นายวารินกล่าวว่าเรายังไม่หลุดพ้น หลายๆประเทศยังต้องรับกรรมเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติ อยู่นอกเหนือการควบคุมของมนุษย์ ซึ่งกรรมนี้รวมกับผลที่มนุษย์แอบทำทั้งสิ้น ฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวตั้งรับโดยเฉพาะภัยจากน้ำและแผ่นดินไหว